คุณ คุณครับ คุณนั่นแหละ ตอนนี้รู้สึกเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า รู้สึกไม่สดชื่น ปวดหัว รู้สึกมึนๆ คิดอะไรไม่ค่อยออก ง่วงระหว่างวัน หงุดหงิดง่าย บางครั้งเนี่ยถึงกับขั้นโกรธ โมโห กับเรื่องที่มันเล็กๆน้อยๆ ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้อยู่แล้วก็อาจเป็นผลจากการนอนไม่หลับครับ หรือว่าหลับไม่สนิท หลับไม่ดีเท่าที่ควร และคุณรู้หรือเปล่าครับว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ที่นอนที่เรานอนอยู่รวมไปถึงเครื่องนอนที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำอาจเป็นสาเหตุหนึ่งของการนอนไม่หลับครับ เพราะว่านอนไม่สบาย นอนแล้วรู้สึกปวดหลัง เพราะว่าไม่รองรับสรีระของเรา หมอนที่นิ่มหรือว่าแข็งจนเกินไป รู้สึกว่าผ้าปูที่นอนเนี่ยปลอกหมอนแล้วก็ผ้าห่ม มีฝุ่น มีกลิ่นอับ แถมยังระคายตัวเวลานอนอีกด้วย เป็นแบบนี้ต่อไปส่งผลเสียต่อสุขภาพ และการใช้ชีวิตของคุณในระยะยาวแน่นอนครับ วันนี้ชีวิตดีบาย เอส ซี จี มีวิธีดีๆมาบอกกัน แค่เพียงคุณปรับเปลี่ยนเตียงของคุณ ปรับนิดเปลี่ยนหน่อย แต่จะทำให้คุณนอนหลับได้ดีมากยิ่งขึ้น และหลับสบายมากยิ่งขึ้นด้วยครับ เชื่อไหมครับ ตามผมมาสิครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เริ่มจากฟูกหรือที่นอนที่เราใช้กันอยู่ในทุกๆวัน มาถึงวันนี้เนี่ยเราใช้กันมานานกี่ปีแล้วก็ไม่รู้นะฮะ ประสิทธิภาพของการรองรับสรีระอาจจะลดลง เวลานอนจะรู้สึกร้อน เพราะว่าระบายอากาศได้ไม่ค่อยดี นอนไม่สบาย นอนไม่หลับ หรือหลับแล้วหลับไม่สนิท ปวดเมื่อยตามเนื้อตัวเวลาตื่นขึ้นมา ปรับง่ายนิดเดียวครับ โดยการเพิ่ม topper วางลงบนฟูกเดิม เติมความนุ่ม และช่วยรองรับสรีระได้ดี โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนฟูกใหม่ ซึ่ง topper ที่ว่านี้ก็จะมีให้คุณได้เลือกมากมาย หลากหลายรุ่น หลากหลายยี่ห้อในท้องตลาด แต่สำหรับคุณแล้ว อันนี้พิเศษแบบสุดๆ ผมขอแนะนำ
Topper Microfiber Antivirus จาก Sleepen Sleepen ช่วยให้การนอนสะอาดปลอดภัย ดีต่อสุขภาพ โดยผสานนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเพื่อช่วยให้การนอนหลับของคุณสบายและปลอดภัย ปราศจากการรบกวนจากไรฝุ่น เชื้อไวรัส หรือแบคทีเรีย วัสดุผลิตจากใยไมโครไฟเบอร์ เส้นใยที่บางเฉียบระดับไมครอน ให้ความนุ่มฟูละเอียดดังขนห่าน และจุแน่น เจ็ดร้อย กรัมต่อตารางเมตร ใยขนห่านเทียมเป็นแบบ hypoallergenic เหมาะสำหรับท่านที่เป็นภูมิแพ้ มี Viroblock Treatment นวัตกรรมใหม่จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่สามารถต่อต้านได้ทั้งไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา รวมไปถึงไรฝุ่น ผ้าที่ใช้หุ้มตัว topper ผลิตจากผ้าคอตตอน ผิวสัมผัสเย็น ระบายอากาศได้ดี นอนสบายไม่ร้อน หนานุ่ม คืนตัวดี ช่วยยืดอายุการใช้งานที่นอนให้นานขึ้น และได้รับเครื่องหมาย โอ โคเทค Standard ซึ่งเป็นเครื่องหมายสากล ยืนยันความปลอดภัยของสิ่งทอที่มีต่อผิวหนังและร่างกายของมนุษย์ Sleepen Topper Microfiber Antivirus มีความหนา สองจุดห้า นิ้ว และมีให้เลือกถึง สาม ขนาดด้วยกัน ขนาด สามจุดห้า ฟุต ห้า ฟุต และ หก ฟุต
ผ้าปูที่นอนก็เป็นส่วนที่สำคัญสำหรับการนอนเช่นกันนะครับ เพราะเป็นสิ่งที่ร่างกายของเราต้องสัมผัสตลอดทั้งคืน หากผ้าปูที่นอนที่เรานอนมีสัมผัสที่ระคายผิว เก็บฝุ่นหรือว่ามีกลิ่นอับ ก็จะส่งผลเสียอย่างมากกับการนอนของเราเลยครับ หมดปัญหากวนใจเหล่านี้ด้วยชุดผ้าปูที่นอนจาก
ชุดผ้าปูที่นอนบวกกับปลอกผ้านวม Snooze Premium Collection ผ้าแบมบูใยไผ่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาด หก ฟุต ชุดผ้าปูที่นอนระดับพรีเมียม จากเนื้อผ้าแบมบู หรือผ้าใยไผ่ แท้จากธรรมชาติ สีใหม่ สไตล์เรียบหรู น้ำตาลเทา และเบจ เติมเต็มบรรยากาศของห้องนอนให้น่านอนยิ่งขึ้น ผิวสัมผัสแบบ Cozy Soft Touch เนื้อผ้าแบมบู นิ่มลื่นเป็นพิเศษ ด้วยการทอแบบ แปดร้อย เส้นด้ายต่อ สิบ ตารางเซนติเมตร เทียบเท่ากับคอตตอน หนึ่งพันสี่ร้อย เส้นกันเลยทีเดียว วัสดุเป็นแบบ Eco-Friendly อ่อนโยนจากเนื้อผ้าธรรมชาติ ปลอดสารอันตรายไม่ระคายเคืองต่อผิว เนื้อผ้าให้สัมผัสที่เย็น พร้อมให้ความอบอุ่นที่ดี ระบายอากาศได้ดีเยี่ยม ไม่ทำให้เหงื่อออก ผ้าปูที่นอน Snooze Premium สามารถยับยั้งแบคทีเรียและเชื้อโรคเพื่อให้ที่นอนของคุณสะอาดและมีคุณสมบัติแอนตี้แบคทีเรียซึ่งเป็นคุณสมบัติเด่นของผ้าใยไผ่ที่สามารถกำจัดแบคทีเรียและเชื้อโรคต่างๆได้เองตามธรรมชาติทำให้ผ้าปูที่นอนของคุณปราศจากเชื้อโรคเหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายช่วยลดการเกิดสิวอาการผื่นคันตามร่างกายช่วยลดอาการภูมิแพ้และยังสามารถช่วยลดไรฝุ่นได้เพราะเนื่องจากแบคทีเรียเป็นแหล่งอาหารของไรฝุ่นนั่นเองชุดผ้าปูที่นอนบวกกับปลอกผ้านวมจาก Snooze Premium Collection
หมอนที่ดีสามารถช่วยรองรับสรีระบริเวณศีรษะและก็ต้นคอของเราได้เป็นอย่างดีทำให้การนอนหลับของคุณสบายและก็มีคุณภาพอีกด้วย สร้างสุนทรียภาพการนอนของคุณให้สมบูรณ์แบบด้วย
Safe and Sound หมอนหนุนขนห่านเทียมกันไรฝุ่น Premium Quality เป็นหมอนที่ผลิตในประเทศไทยมาตรฐานส่งออกออกแบบเพื่อสุขภาพการนอนที่สมบูรณ์แบบโดยคำนึงถึงน้ำหนักของผู้ใช้งานระดับการนอนและระดับความนุ่มใยหมอนเป็นแบบขนห่านเทียมมีความนุ่มละมุนต่อการสัมผัสใยขนห่านเทียมเหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ชอบหมอนที่มีความนุ่มละเอียดทุกผิวสัมผัสมีให้คุณได้เลือกระดับความนุ่มและเฟิร์มได้ถึงหกระดับด้วยกันครับผ้าที่ใช้หุ้มหมอนทอแน่นด้วยเส้นใยพรีเมียมเกรดไมโครเท็กซ์ห้าร้อยเส้นด้ายต่อสิบตารางเซนติเมตรมีความนุ่มลื่นสบายในระดับของโรงแรมชั้นนำปราศจากสารที่ก่อให้เกิดอันตรายไม่มีกลิ่นรบกวนปลอดภัยแม้กระทั่งในทารกแรกเกิดเหมาะสำหรับคนที่มีภาวะภูมิแพ้ Safe and Sound ใช้กระบวนการทอ ทอแบบแน่นกันไรฝุ่น โดยปราศจากสารเคมี ผ่านการตรวจสอบการนับเส้นด้ายการทอจริง จากสถาบันสิ่งทอ และผ่านมาตรฐานการตรวจสอบความสามารถในการกันไรฝุ่น และสารก่อภูมิแพ้ จากสถาบันกันไรฝุ่นศิริราช ให้คุณมั่นใจได้ในคุณภาพ รวมถึงความปลอดภัยและความสบาย ที่จะได้จากหมอนหนุนขนห่านเทียมกันไรฝุ่น premium quality จาก Safe and Sound ครับ
เพื่อช่วยการนอนของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้น รวมไปถึง support คุณในระหว่างการนอน โดยเฉพาะท่านอนตะแคงครับ ด้วยหมอนบอดี้ขนห่านเทียมกันไรฝุ่นจาก Safe and Sound ที่จะช่วยให้ทุกการพักผ่อนของคุณในแต่ละคืน หลับสบาย ช่วยรองรับสรีระ ลดปัญหาด้านสุขภาพ เช่น อาการปวดต้นคอ ปวดหลัง สามารถนอนกอดแทนหมอนข้างได้ ช่วยรองรับขาของเรา และก็ยังช่วยลดการบิดตัวของกระดูกสันหลังช่วงบริเวณเอวของเราได้อีกด้วยครับ
Safe and Sound หมอนบอดี้ขนห่านเทียมกันไรฝุ่น สามพันสองร้อย กรัม หมอนบอดี้คืออะไร ใครที่ชอบนอนตะแคงต้องทำความรู้จักกับหมอนบอดี้ให้ได้นะครับ จัดเป็นไอเทมที่สำคัญช่วยให้ทุกการพักผ่อนในแต่ละคืนหลับสบาย เพราะจะรองรับสรีระช่วยลดสารพัดปัญหาด้านสุขภาพ เช่น ปวดต้นคอ ปวดหลัง สามารถใช้กอดแทนหมอนข้างทำให้หลับสบายมากยิ่งขึ้น เพราะหมอนบอดี้ช่วยรองรับขาและลดการบิดตัวของกระดูกสันหลังช่วงเอวได้ ป้องกันไม่ให้แขนกดทับหน้าอก และสามารถช่วยลดอาการนอนกรนได้ โดยหมอนบอดี้มีรูปแบบคล้ายๆกับหมอนข้าง แต่จะมีลักษณะที่ใหญ่กว่า ทำจากเส้นใยสังเคราะห์ เนื้อหมอนจะนุ่มฟู มีความยืดหยุ่นสูง ไม่เสียทรง ใยหมอนเป็นแบบขนห่านเทียม มีความนุ่มละมุน ผ้าหุ้ม ทอแน่นด้วยเส้นใยพรีเมียมเกรด ไมโครเท็กซ์ ห้าร้อย เส้นด้าย ต่อ สิบ ตารางเซนติเมตร ผ้าหุ้มมีความนุ่มลื่น สบายในระดับโรงแรมชั้นนำ ปราศจากสารที่ก่อให้เกิดอันตราย ไม่มีกลิ่นรบกวน ปลอดภัย แม้กระทั่งสำหรับเด็กทารกแรกเกิด เหมาะสำหรับคนที่มีภาวะภูมิแพ้ง่าย Safe and Sound หมอนบอดี้ขนห่านเทียมกันไรฝุ่น มีให้เลือกสองระดับความนุ่มสบาย อย่าลืมทำความรู้จักกับหมอนบอดี้ขนห่านเทียมกันไรฝุ่นจาก Safe and Sound นะครับ
เตียงนอนจะไม่สมบูรณ์แบบเลยถ้าเกิดว่าขาดผ้าห่มหรือว่าผ้านวมนะครับ เพราะว่าผ้าห่มนอกจากจะช่วยในเรื่องของการให้ความอบอุ่นกับร่างกายระหว่างการนอนแล้ว สัมผัสที่ดีของผ้าห่มจะช่วยทำให้เรานอนหลับสบายมากยิ่งขึ้นด้วย สัมผัสความรู้สึกที่สบาย สะอาดปลอดภัย และดีต่อสุขภาพครับ ด้วย
ผ้าห่มนวมแอนตี้ไวรัสขนาด หนึ่งร้อยสิบคูณหนึ่ง ร้อยสิบ นิ้วสำหรับ King Bed สีเบจจาก Sleepen ผ้าห่มนวมแอนตี้ไวรัสบรรจุเส้นใยโพลีเอสเตอร์ให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์การนอนที่เหนือชั้นด้วยไวโรบล็อกนวัตกรรมจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์บนผ้าถักทอพิเศษช่วยให้คุณรู้สึกสบายและปลอดภัยไร้ซึ่งการรบกวนจากไรฝุ่นเชื้อไวรัสและแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการเจ็บป่วยไวโรบล็อกทรีทเมนต์ได้รับการพิสูจน์เรื่องประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อไวรัสผ่านการทดสอบประสิทธิภาพการต่อต้านไวรัสจากสามสถาบันชั้นนำวัสดุทำจากผ้าคอตตอนแอนตี้ไวรัสไม่ร้อนซักเครื่องได้โดยไม่เสียคุณสมบัติผ้าหุ้มผ้านวมได้รับเครื่องหมาย โอโคเทค Standard ซึ่งเป็นเครื่องหมายสากลยืนยันความปลอดภัยของสิ่งทอที่มีต่อผิวและร่างกายของมนุษย์และนี่คือผ้าห่มนวมแอนตี้ไวรัสจาก Sleepen
เพราะว่าการนอนเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตครับ ชีวิตดี by SCG ให้ความสำคัญกับการนอนที่ดี เราจึงคัดสรรผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และตอบโจทย์การใช้งานสำหรับคุณทุกๆคน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมรวมไปถึงข้อมูลของสินค้าได้ที่นี่ครับ ชีวิตดี by SCG ปกป้องอย่างมั่นใจเพื่อคุณและครอบครัว นอนหลับฝันดีนะครับ